สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกรรณิกาจันทร์หงษ์นะคะ ในวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะทำกิจกรรม 2 กิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมที่ 3.2 เรื่องการละลายของสารในน้ำนะคะ กับกิจกรรมที่ 3.3 ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมการละลายของสารในน้ำนะคะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารจากสถานะหนึ่งไปยังสถานะหนึ่งนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ก็เมื่อสารได้รับความร้อนนะคะ หรือว่าทำให้เย็นลงเนี่ยสารก็สามารถเปลี่ยนสถานะได้ใช่ไหมคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ สารยังเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อีกนะคะ เมื่อเรานำสารบางชนิดใส่ลงไปในน้ำสารนั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกิจกรรมที่เราทำกันวันนี้นะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกันบ้าง วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ มีเกลือ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช น้ำ บีเกอร์กระบอกตวง แท่งแก้วคนสาร ช้อนตักสาร แล้วก็ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ให้นักเรียนเปิดตามในหนังสือหน้าที่ 63 ได้เลยนะคะ จะเห็นว่า กิจกรรมอันนี้ถ้าเราทำในห้องแลบของเราในห้องวิทยาศาสตร์ของเราก็จะมีอุปกรณ์ครบนะคะ แต่อันนี้อุปกรณ์ของนักเรียนที่บ้านก็คือมีไม่ครบตามนี้คุณครูขอให้นักเรียนนำไปปรับใช้นะคะกับที่บ้านของตนเองนะคะ พอนักเรียนดูวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนลงมาดูตรงวิธีการทำนะคะว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมตามในหนังสือหน้าที่ 63 แล้วก็ 64 ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนบันทึกผลกิจกรรมลงไปด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันคุณครูมีคำถามถามนักเรียน1ข้อก่อนนะคะ เรามาตอบพร้อมๆกันนะคะ ว่านักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะคำถามก็คือเมื่อใส่น้ำตาลทราย เกลือและน้ำมันพืชลงในน้ำแล้ว นักเรียนคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คิดได้แล้วก็อย่าลืมตอบด้วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนกิจกรรมเหมือนกับที่เราทำในทุกๆวันเลยนะคะ เขียนหัวข้อกิจกรรมนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ตรงนี้ก็หนูไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตารางนะคะ ตารางสำหรับ จดรายละเอียดของการทำกิจกรรมนะคะ ดังหน้าต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตารางนะคะ ให้นักเรียนเขียนตารางตามนี้เลยนะคะ ในหนังสือของเราก็มีนะคะ ในหน้า 65 นะคะ ตารางลักษณะของสารชนิดต่างๆ เมื่อเติมลงในน้ำแล้วก็นำไปต้มนะคะ สารชนิดแรกนะคะของเราก็คือมีเกลือน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมันพืชนะคะ ให้นักเรียนลองทำกิจกรรมตามในหน้า 64 ได้เลยนะคะว่ามันเกิดผลเป็นอย่างไรแล้วก็เติมนะคะ เติมสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะว่าเมื่อทำแล้วเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมตอบคำถามท้ายกิจกรรมมีทั้งหมดอยู่กี่ข้อด้วยกันนะ ไปดูนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ข้อด้วยกัน เห็นไหมคะว่าคำถามหลังกิจกรรมจะมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดด้วยนะคะ ตัวหนังสือสีชมพูอันนี้เป็นแนวคำตอบของคุณครูนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนคุณครูก็ได้นะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมกันไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นแล้วว่านอกจากการเปลี่ยนสถานะของสารจากสถานะหนึ่งเป็นอีกสถานะหนึ่งนะคะ เมื่อสารได้รับความร้อนหรือว่าทำให้เย็นลงเนี่ย สารนะคะยังสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อีกนะคะ เมื่อเราเติมเกลือลงในน้ำแล้วคนคนคนนะคะ ก็จะพบว่าเกลือเนี่ยจะเกิดการรวมตัวกับน้ำใช่ไหมคะ ทุกส่วนนะคะเป็นของเหลวใสเลยนะคะ เรียกเกลือที่ละลายอยู่ในน้ำนี้ว่าสารละลายนะคะ และเราเรียกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ว่าการละลาย เราเรียกว่าการละลายนะคะ ซึ่งในการละลายเนี้ยก็จะมีตัวแปรอยู่2อย่างด้วยกันก็คือตัวทำละลายกับตัวละลายนะคะ การละลายนะคะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ จากสารอย่างน้อยตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะคะ มาผสมกันแล้วก็รวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โดยที่ สารที่ได้จากการผสมนี้นะคะ ยังคงเป็นสารเดิมนะคะ การละลายนี้จึงจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเรานำสารละลายเกลือไปต้มนะคะ น้ำก็จะกลายเป็นไอใช่ไหมคะ น้ำก็จะพอกลายเป็นไอก็จะระเหยระเหยขึ้นไปนะคะ สุดท้ายแล้วเราจะพบคราบนะคะ ที่ติดอยู่ที่ก้นภาชนะนะคะ ก็คือคราบของเกลือนั่นเองกลับคืนมานะคะ ซึ่งเราเรียกการเปลี่ยนแปลงที่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมนี้ได้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองค่ะ จากการทดลองของเราในวันนี้นะคะ การละลายของสารในน้ำนะคะ การละลายของสารในน้ำก็คือการนำสารมาผสมกับน้ำนะคะ แล้วสารชนิดนั้นรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำทุกส่วนเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ เกลือ นำมาผสมกับน้ำใช่ไหมคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นสารละลายน้ำเกลือนั่นเองนะคะ เราจะได้ออกมาเป็นสารละลายน้ำเกลือ ถามว่าอันไหนเป็นตัวละลาย ตัวละลายคืออะไรคะ ตัวละลายก็คือเกลือนั่นเองใช่ไหมคะก็คือมันถูกละลายอ่ะมันถูกละลายได้ด้วยน้ำสถานะของน้ำเกลือดูสถานะของน้ำเกลือนะคะมันเป็นของเหลวใช่ไหมคะอันนี้น้ำก็สถานะเป็นของเหลวเหมือนกันส่วนเกลือสถานะเป็นของแข็งนะคะเป็นของแข็งที่สามารถละลายได้ในของเหลวนะคะก็คืออันนี้ตัวละลายก็คือเกลือส่วนตัวทำละลายก็คือน้ำนะคะก็คือน้ำมันสามารถทำให้เกลือละลายได้นะคะเราก็เรียกว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลาย น้ำทำให้เกลือละลายเราเลยเรียกน้ำว่าเป็นตัวทำละลายส่วนเกลือนะคะก็เราจะเรียกว่าเป็นตัวละลายนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการละลายของสารในน้ำนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าจุดอิ่มตัวใช่ไหมคะเหมือนกับจุดอิ่มตัวของความรักความรักของเรามาถึงจุดอิ่มตัวแล้วมันก็เหมือนกันนะคะสารละลายอิ่มตัวก็เหมือนกับความรักที่อิ่มตัวนะคะคำว่าอิ่มตัวหมายถึงอะไรคำว่าสารละลายอิ่มตัวก็หมายถึงสารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถละลายได้อีกในตัวทำละลายณอุณหภูมิขณะนั้นก็คือไม่ว่าเราจะเติมสารลงไปเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถละลายได้แล้วอย่างเช่นอันนี้เป็นการตกผลึกของสารส้มนะคะเราใส่สารส้มลงไปในน้ำใช่ไหมคะสารส้มก็จะละลายในน้ำแต่ถ้าเกิดเราใส่ไปจนมาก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 จนมันไม่สามารถเป็นไงได้นะคะมันไม่สามารถละลายได้อีกนั่นเองนะคะเราก็จะเรียกว่าถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะคะก็คือสารละลายเกิดการอิ่มตัวนะคะก็คือตัวทำละลายเนี่ยไม่สามารถทำให้ สารละลายไม่สามารถทำให้มัน ละลายได้อีกแล้วนะคะอย่างเช่นอันนี้เป็นการตกผลึกนะคะของสารส้มอันนี้เป็นการตกผลึกของเกลือแล้วก็เป็นการตกผลึกของน้ำตาลนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดได้เปิดเทอมมานะคะคุณครูจะพาทำเนาะว่าการตกผลึกของน้ำตาลเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมมันถึงตกผลึกได้ไอ้คำว่าอิ่มตัวเนี่ยต้องใส่น้ำตาลลงไปขนาดไหนจึงทำให้ น้ำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะละลายน้ำตาลได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้เปิดเทอมนะคะเราจะทำด้วยกันนะคะ กิจกรรมที่ 3.2 นะคะการละลายของสารในน้ำนะต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่ 3.3 นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ เท่าไหร่เอ่ย ในหน้าที่ 68 นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะจากที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารแล้วก็การละลายของสารในน้ำเนี่ยจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วนะคะซึ่งสมบัติของสารนะคะที่ได้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังคงมีคุณสมบัติหรือว่ามีสมบัติของสารนั้นเช่นเดิมนะคะส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเราจะมาดูกันดีกว่านะคะว่ามันสมบัติของสารจะยังคงเดิมเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกันหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนด้วยกันเลยค่ะ เรามาดูกิจกรรมที่เราจะทำต่อกันนะคะ ก็คือกิจกรรมที่ 3.3 การเปลี่ยนแปลงทางเคมีให้นักเรียนเขียนกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์เขียนลงไปด้วยนะ อย่าลืมอ่านขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ว่าทำอย่างไร อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ก็มีบีกเกอร์ผงฟู รู้จักผงฟูไหมเอ่ย ผงฟูนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู อันนี้ น่าจะหายากผงฟู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ พอเขียนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองไปอ่านนะคะ วิธีการทำหรือว่าขั้นตอนนะคะ ในหนังสือหน้าที่ 68 นะคะ หน้าที่ 68 นะคะ ก็คือให้นักเรียนเทน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ภาชนะเอาไว้ แล้วก็นำผงฟูตักใส่ลงไปนะคะ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผลการเปลี่ยนแปลงลงในตารางให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งคุณครูจะมีเป็นวิดีโอให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ ให้สังเกตดูนะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ เป็นไงคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นไงบ้าง สังเกตเห็นไหมเอ่ย ถ้าสังเกตไม่ทันกลับไปดูใหม่ได้นะคะ ก็พอนักเรียนใส่ผงฟูลงไปในน้ำส้มสายชูแล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเห็นเป็นอะไรเอ่ย เห็นเป็นเหมือนฟองแก๊สใช่ไหมคะ ฟองแก๊สฟูขึ้นเลยฟูเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนเอามือไปลองสัมผัสดูนะคะ ถ้าเราได้ทำนะ เปิดเรียนมาถ้ามีโอกาสได้ทำด้วยกันนะคะ ก็จะรู้เนาะ ก็จะสัมผัสได้นะคะ แต่ถ้าเกิดด้วยตาเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ส่วนถ้าเรานำมือไปสัมผัสนะคะ คุณครูบอกเลยแล้วกันเนาะ ถ้าเรานำมือไปสัมผัสเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเหมือนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าอุณหภูมิปกตินะคะ ที่ภาชนะที่เราใส่น้ำส้มสายชูกับผงฟูเข้าไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือมันเกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้นนะ ให้นักเรียนบันทึกผลดังตารางอันนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันได้เลยค่ะ คำถามท้ายกิจกรรมของเรานะคะ ก็มีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนตอบลงในสมุดเลย อันนี้เป็นแนวคำตอบของคุณครูนั่นเองนะคะ อย่างกิจกรรมนี้นะคะ เราก็สามารถสรุปได้ง่าย ๆเลยนะคะ ว่าผงฟูเนี่ยลงไปในน้ำส้มสายชูแล้ว ผงฟูก็จะทำให้น้ำส้มสายชูเนี่ยเกิดปฏิกิริยาโดยมีฟองแก๊สที่เกิดขึ้น แล้วก็เมื่อเรานำมือไปแตะที่บีกเกอร์นะคะ หรือว่าภาชนะเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่ามันอุ่นๆขึ้น แล้วว่ามีอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับกิจกรรมอันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราได้ทำไปวันนี้นะคะ2กิจกรรมนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพใช่ไหมคะ อันแรกจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ส่วนอันที่2นะคะ ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ซึ่งเราทราบแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงของสารบางชนิดเนี่ย เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มันสามารถทำให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเอง ส่วนการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางอย่าง อย่างเช่นการทดลองที่2นะคะ มันไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะ เพราะมันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปจนเกิดสารใหม่ขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับกิจกรรมที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็คือเราเติมผงฟูกับน้ำส้มสายชูเข้าไปนะคะ จะเกิดปฏิกิริยานะคะทำให้สารทั้งสองอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นสารใหม่ ซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สที่มันฟูขึ้นมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดเป็นสารใหม่ขึ้นมาโดยไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นสารเดิมได้นะคะ ซึ่งเราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ จะแตกต่างกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเรานะคะ ก็คือการละลายกันในการทดลองแรกเนาะ ก็คือการละลาย เราเติมเกลือลงไปในน้ำ น้ำก็เป็นตัวทำละลายใช่ไหมคะ ส่วนเกลือเป็นตัวละลาย ละลายละลายไปพอเรานำไปต้ม นำเอาสารละลายเกลือนะคะที่ได้เนี่ยน้ำเกลือเนี่ยไปต้มนะคะ พอต้มต้มต้มไปให้ความร้อนไปเรื่อยๆสารก็สามารถเปลี่ยนสถานะได้ใช่ไหมคะ จากน้ำเนี่ยก็จะระเหยขึ้นไปกลายเป็นไอ เหลือแต่ตะกอนของอะไรคะ ของเกลือเห็นไหมคะว่ามันสามารถกลับคืนสู่สถานะเดิมของมันได้นั่นเอง อันนี้เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเราสังเกตการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ นอกจากจะสังเกตการเกิดก๊าซแล้วนะคะ ก็ยังสังเกตได้ว่ามันจะมีตะกอนนะคะ ของสีที่เปลี่ยนไปตลอดจนถึงเรื่องของอุณหภูมินะคะ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยลดลง อาจจะมีอุณหภูมิที่ลดลง หรืออาจจะมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นก็ได้นั่นเองนะคะ คุณครูเอาตัวอย่างมาให้ดูแล้วกันนะคะ เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นการเกิดสนิมของเหล็กเห็นไหมคะ นะคะ เมื่อเหล็กโดนกับอากาศนะคะ ก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างออกซิเจนกับความชื้นในอากาศนะคะ ก็จะทำให้เหล็กเนี่ยเกิดเป็นสนิม ถามว่าเหล็กที่เป็นสนิมเนี่ยมันสามารถกลับคืนสู่สถานะเดิมได้ไหม กลับไปเป็นเหล็กเหมือนเดิมได้ไหม มันไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถผันกลับได้ หรือเราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เหมือนกันกับการเผาไหม้ของไส้เทียนเห็นไหมคะ มันเผาไหม้ไปแล้วของไส้เทียนอันนี้นะคะ เผาไหม้ไปแล้ว มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ มันไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ เราก็เลยเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เหมือนกันกับไข่ดาวเห็นไหมคะ ไข่ดาว ตอนแรกมันเป็นไข่ใช่ไหมคะ ไข่ที่ออกมาจากฟองเนาะที่เราตอกต้องตอกใส่กระทะ ถามว่าเราทำไข่ดาวไปแล้วเราทำให้มันกลับไปเป็นไข่เป็นสดๆเป็นลูกๆเหมือนเดิมได้อีกไหมไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกลับไปเป็นสารเดิมได้นะคะ มันเกิดเป็นสารใหม่เกิดขึ้นมานั่นเอง จากไข่เป็นลูกๆกลายมาเป็นไข่ทอดหรือกลายมาเป็นไข่ดาวไปแล้วนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับการสุกของผลไม้เหมือนกัน ตอนแรกเขียวๆอยู่ปุ๊บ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 เปลี่ยนไปอ้าวสุกแล้ว มันสุกไปแล้วเราสามารถทำให้มันกลับไปเขียวเหมือนเดิมได้อีกไหม ไม่ได้นะคะ เหมือนกันกับการเผาถ่านนะคะ เผาถ่านก็คือตอนแรกเป็นไม้ธรรมดาแบบนี้แล้วก็กลายไปเป็นถ่าน ถามว่าเราจะทำถ่านให้กลับมาเป็นไม้เหมือนเดิมได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบไม่สามารถผันกลับได้นะคะ หรือเราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือมันเกิดเป็นสารใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ ไม่สามารถกลับคืนสู่สถานะเดิมได้นั่นเองค่ะ นี่คุณครูก็จะสรุปให้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ ของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยมันจะไม่เกิดสารใหม่ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจะเกิดเป็นสารใหม่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ สมบัติของสารเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ ยังมีสมบัติเหมือนเดิมอยู่นะคะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ สมบัติของสารเปลี่ยนไปจากเดิม เปลี่ยนไปจากเดิมนั่นเอง ส่วนการเปลี่ยนไปแล้วนะคะ มันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมี ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้ว มันก็สามารถเป็นไงคะ ผันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรม 2 กิจกรรมลงในสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ทั้ง 2 กิจกรรมเลยนะคะ ทั้งหน้า 67 แล้วก็หน้า 70 นะคะ ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มีไม่มากนะ ก็ให้นักเรียนทำงานแล้วก็ติดตามงานให้เรียบร้อยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะได้พบกันแล้วนะคะ ถ้าใครยังทำงานไม่เสร็จก็ให้เร่งมือให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามคุณครูได้โดยตรงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยว คุณครูก็จะมีแบบทดสอบส่งให้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ